ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะแล้วก็กราบสวัสดีค่ะผู้มีบุญทุกท่านนะคะยอดนักสร้างบารมีทุกท่านค่ะ ค่ะก็ชื่ออุบาสิกาสมจักรวีรปิตค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็รับบุญอยู่ที่วัดพระธรรมกายบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้เดินทางนะคะมา ปฏิบัติหน้าที่ในปี 2019 ค่ะ ก็คือมาวันคริสต์มาสพอดีเลยนะคะวันคริสต์มาส 25 ธันวาคม มานั้นก็คือประทับใจมากนะคะในไฟนั้นนะคะมา Japan Airlines ก็โหคนก็แบบว่ามากันแน่นนะคะแต่คือเพื่อนร่วมทางก็แบบน่ารักทุกคนเลยค่ะแอร์ก็มีแอร์โฮสเตสคนไทยด้วยก็ถือว่าเป็นทริปที่แบบว่าสุดยอดมากเลยนะคะในการมาอเมริกาครั้งแรกก่อนมาก็ตื่นเต้นมากเลยว่าเราจะมาเจออะไรบ้างนะแต่ก็ทุกครั้งที่เราเดินทางเนาะเราก็ทำตามหลักวิชานะคะก็กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณยายครูบาอาจารย์ตามท่านตามมาด้วยนะคะก็ขออาศัยบารมีท่านค่ะก็เดินทางมาด้วยความสะดวกปลอดภัยทุกอย่างค่ะแล้วก็ มาถึงที่วัดพระธรรมกายบอสตันนะคะก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีค่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะพระครูนะคะหลวงพี่พระครูวิรัตค่ะท่านก็ได้ทำเรื่องเอกสารให้ทุกอย่างเลยค่ะก็ถือว่าท่านเมตตามากๆนะคะที่ได้ให้โอกาสนะคะมาสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายบอสตันค่ะแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะอบอุ่นนะคะพี่ๆเจ้าภาพที่นี่น่ารักมากเลยค่ะก็มาครั้งแรกก็คือประทับใจเลยนะคะแล้วก็ประทับใจที่สุดคืออากาศคือมาช่วงคริสต์มาสเนี่ยค่ะวัดพระธรรมกายบอสตันอากาศเย็นมากจากที่เรานะคะอยู่เมืองไทยก็รู้อยู่แล้วนะอากาศเป็นอย่างไรนะคะก็เมืองไทยก็มี2ฤดูนะคะมีร้อนน้อยกับร้อนมากค่ะ แต่มาที่นี่นะคะก็มาเจอหิมะเลยก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะครั้งแรกที่เจอหิมะก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีค่ะจากพระอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะน้องอ้อยน้องนุ้ยค่ะตอนนั้นก็อยู่กัน3คนค่ะแล้วก็ บรรยากาศที่นี่นะคะที่วัดพระธรรมกายบอสตันนะคะอากาศค่อนข้างจะเย็นค่ะแล้วก็ อาหารอร่อยที่สำคัญอาหารอร่อยมากค่ะแล้วก็พี่ๆที่นี่รักบุญมากนะคะก็ในส่วนของ ตัวเองก็จะรับบุญนะคะทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยนะคะต้อนรับดูแลสาธุชนที่มาทำบุญที่วัดแล้วก็หลักๆก็คือทำหน้าที่พิธีกรค่ะ ก็เป็นพิธีกรในงานพิธีกรรมต่างๆนะคะและก็ในบางครั้งนะคะเราก็ขับรถด้วยค่ะขับรถก็ ไปพาพระอาจารย์นะคะไปบ้านกัลยาณมิตรก็ต้องทำทั้งทุกอย่างเลยค่ะทั้งขับรถทำหน้าที่พิธีกรพิธีกรรมถ่ายภาพ ทุกอย่างค่ะก็ถือว่าได้ใช้ศักยภาพได้เต็มที่นะคะที่มาที่นี่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่นี่นะคะก็ ถึงแม้ว่าหิมะจะตกนะคะพี่ๆที่วัดพระธรรมกายบอสตันน่ะรักบุญอย่างไรนะคะเห็นความทุ่มเทของพี่ๆเขานะคะ หลายๆท่านค่ะแม้หิมะตกอย่างไรนะคะ คือวันอาทิตย์หรือทุกๆวันเนี่ยจะไม่ให้พระเนี่ยอดอาหารเลยค่ะก็คือจะคอยโทรมาถามว่าขาดเหลืออะไรไหมโดยเฉพาะช่วงโควิดนะคะเพราะว่ามาถึงในปี 2019 นั่นก็คือ ช่วงโควิดพอดี ก็เป็นอะไรที่แบบว่าทั้งปีเนี่ยนะคะที่เรา โดนล็อกดาวน์ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ แต่คือพี่ๆทุกคนนะคะก็จะแบบคอยโทรมาถามไถ่ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ ตัวไม้มาแต่ส่งตังมาเนี่ยค่ะน่ารักมากค่ะ ก็ทำให้ได้ช่วงที่ล็อกดาวน์นะคะช่วงโควิดเนี่ยได้ฝึกวิทยายุทธในการทำกับข้าวค่ะประทับใจอีกอย่างนึงประทับใจมาก ตอนนี้นะคะก็คือแบบต้องขอบคุณอาจารย์ยู <laughs> YouTube นะคะที่ได้ทำให้เราทำกับข้าวได้เก่งมากแล้วก็ไม่ถึงกับเก่งนะคะก็คือแต่ก็พอไปได้นะคะจากที่เราทำไม่เป็นเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่วัดใหญ่นะคะแล้วก็รับบุญตามที่หมู่คณะมอบหมายให้ค่ะ แต่ว่ามาที่นี่เราได้ทำทุกอย่างแล้วถือว่าโอ้เราได้ใช้ศักยภาพได้เต็มที่ในทุกส่วนทุกฝ่ายเลยค่ะก็ถือว่าก็คือโอเคค่ะดีใจที่ได้มาที่วัดพระธรรมกายบอสตันที่จริงนะคะก็อยากจะไปแบบ อยากจะลองไปทุกที่ของวัดพระธรรมกายในอเมริกานะคะเพราะว่า ได้แบบได้ยินแบบชื่อว่าแบบโอ้แต่ละที่ก็มีความแบบน่าประทับใจหลายอย่างที่อยากจะไปเยือนค่ะก็คิดว่าคงมีโอกาส คงได้ไปนะคะได้ไปช่วยงานหรืออย่างน้อยก็ได้ไปร่วมแบบว่าจอยนะคะงานบุญด้วยกันค่ะ จุดเปลี่ยนนะคะจำได้แม่นเลยนะคะเข้าวัดครั้งแรกในวันที่12สิงหาคม ปี 2537 วันแม่แห่งชาติคือตอนเด็กๆเป็นคนก็ชอบนั่งสมาธิค่ะ ชอบนั่งสมาธิแล้วก็ตอนเด็กๆนั่งสมาธิแล้ว จำได้ว่าตอนนั้น10ขวบ แล้วตัวลอยค่ะตัวลอยแบบ ตกใจลืมตา พอลืมตาเอ๊ะเราก็นั่งอยู่ที่เดิมนี่นาเรายังไม่ได้ไปไหนก็เลยคิดว่า เนี่ยเดี๋ยวเรามีโอกาสเนี่ยเราจะต้องแบบไปหาแบบสถานที่ปฏิบัติธรรมที่แบบสอนสมาธิอะไรเงี้ยแต่กับพอเราโตเราก็เรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ ก็ลืมไปก็พอมาเข้าวิทยาลัยพยาบาลค่ะก็คือสอบพยาบาลได้ก็ ของกทมของกรุงเทพค่ะก็เข้าร่วมกับชมรมพุทธ ของวิทยาลัยค่ะก็คือจองเลยชมรมพุทธแต่เผอิญวิทยาลัยมีแค่2ชมรม ชมรมพุทธกับชมรมศิลปศาสตร์ค่ะแล้วก็เอาจองชมรมพุทธนะคะ แล้วก็เขาก็แต่งตั้งให้เลยเป็นรองประธานอ้าว เพราะมันไม่มีใครใช่ไหมแล้วเพื่อนคนนึงเป็นประธานอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอ๋อโอเคเอาไม่เป็นไรอะไรเงี้ยให้ทำอะไรบ้างนะคะก็ ตอนนั้นก็มาอบรม ค่ายคุณธรรมวันแม่ พอมาถึงที่วัดปุ๊บนะคะ ก้าวเท้าลงรถก้าวแรก เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้เราเคยมาหรือเปล่าคือมีความรู้สึกว่าเราเหมือนเราเคยมาค่ะ นั้นก็ไม่เอะใจอะไรก็แบบก็เก็บความรู้สึกไว้แล้วก็ ครั้งแรกที่มาเห็นวัดเงียบสงบนะคะแล้วก็สะอาด แล้วก็เป็นระเบียบคือประทับใจตรงนี้มากทำให้นึกถึงพี่ๆเจ้าภาพหลายท่านบอกว่ามาวัดธรรมกายเพราะความสะอาดและความเป็นระเบียบ ตรงนี้ทำให้นึกถึงหลวงพ่อทัตตะที่ท่าน พร่ำสอนเราเรื่องโยจีไฟค่ะว่าทำไมต้องสะอาดมาก่อนระเบียบตามมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบทำให้นึกถึงว่าโอ้เรามาครั้งแรกเราก็ประทับใจตรงจุดนี้คือความสะอาดและความเป็นระเบียบของวัดพระธรรมกายและความเรียบง่ายค่ะ และที่สำคัญนะคะการปฏิสันถารต้อนรับของพี่ๆนะคะโอ้โหประทับใจมากก็ชมรมพุทธก็จะมี50สถาบันตอนนั้นค่ะก็ได้มาค่ายคุณธรรมแล้วก็นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าวัดมาตลอดตั้งแต่เรียนปี1นะคะแล้วก็จนจบเรียนจบพยาบาลค่ะแล้วก็พอจบพยาบาลปุ๊บก็คิดว่าเราจะทำงานใช้ทุนให้เสร็จก่อนแล้วก็ จะเข้าวัดไหมนั่นคือยังไม่ตัดสินใจนะคะเพราะคิดว่าเราจะก็ค่อยๆแบบทำงานแล้วก็มาวัดวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพื่อนเพื่อนที่เรียนด้วยกันน่ะมันที่มันเป็นประธานชมรมพุทธน่ะมันดันเข้าวัดก่อนเราแล้วเราก็เอ้าเราเพื่อนมันเข้าแล้วแล้วเราไม่เข้าเหรออะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าได้กัลยาณมิตรนะคะก็คือขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะพี่อุบาสิกาพี่ปานนะคะสิริพรฉัตรธงชัยรุ่นอุบาสิการุ่น9ค่ะก็เป็นรุ่นพี่พยาบาลด้วย ก็ ชวนเข้าวัดนะคะนั่นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะคะที่ได้ตัดสินใจลาออกจาก อาชีพ ข้าราชการพยาบาลของกรุงเทพค่ะแล้วก็แต่ตอนนั้นนะคะก็คือยังใช้ทุนไม่หมดนะคะเขาต้องใช้ทุนทำงานใช้ทุนประมาณ2 ปีแต่เพิ่งใช้ทุนได้แค่ปีเดียว ก็ตัดสินใจเข้าวัดทีนี้เราก็ถ้าตัดสินใจว่าเราก็ยังลังเลค่ะ พี่ปานก็บอกว่า อ้าวถ้าตัดสินใจเข้าวัดเดี๋ยวพาไปกราบหลวงพ่อ เราก็ อ่ะเอาก็เอาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเคยจำได้ว่าหลวงพ่อเคยบอกว่าถ้าใครไม่พร้อมหรือท่านดูแล้วแบบคนนี้แบบอ้าวยังไม่พร้อมจะให้เข้านะท่านก็จะมี ว่าเอาไป รวยก่อนนะจ๊ะหรือให้พร้อมก่อนอะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่าพี่ป่านก็ช่วงนั้นหลวงพ่อก็จำได้ว่าปี 2540 พี่ปานก็ ตอนนั้นหลวงพ่อท่านมาที่ระดมทุนทุกวันนะคะ พี่ปานก็ได้จังหวะตอนหลวงพ่อเข้ามาใช่ไหมก็พาไปกราบพอไปกราบเสร็จพี่ปานก็รายงาน ทีนี้ เราท่านก็บอกว่า อ๋อแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือไม่รู้จักเลยนะว่าหลวงพ่อเป็นใครค่ะ ก็เลยแบบ พอพี่ปานรายงานเสร็จปุ๊บนี่เราก็แบบถามขึ้นนะแล้วก็สวนด้วยนะเราก็แบบแบบพี่ปานก็สะกิดแบบว่าเอ้ยแบบ สวนอย่างนั้นไปได้ยังไงแต่เราไม่รู้ไงว่าตอนนั้นน่ะคือแบบหลวงพ่อท่านแบบ แบบสำคัญยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถามว่าหลวงพ่อคะคือลูกหนูไม่พร้อม แล้วก็ยังต้องใช้ทุนไม่หมดอีกอะไรเงี้ยค่ะ ท่านก็พูดถึงการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะตอนท่านออกบวชเนี่ย ท่านก็ควบม้ากันทกะ กระโดดข้ามกำแพงโดยไม่หันหลังกลับเลย คือท่านจะพูดประมาณว่าคือท่านเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์มีความพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติทุกอย่างแต่คือท่านเนี่ยเป็นที่สุดของความพร้อมของมนุษย์ที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะแต่ทำไมท่านออกบวช คือเหมือนกับหลวงพ่อจะสื่อให้บอกเราว่า ชีวิตการแบบว่า ทางธรรมเนี่ยมันจะดีกว่าทางโลกนะเบื่อให้เราตัดสินใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนั้นนะก็แบบคือยังงงๆอยู่เพราะว่าเราก็ยังใหม่ๆอะค่ะพี่เราก็ใหม่ๆแล้วก็แบบเราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรค่ะทีนี้พี่ปานบอกว่า เนี่ยถ้าหลวงพ่อพูดแบบนี้เนี่ยอยู่ต้องตัดสินใจเลยนะเนี่ยแบบตัดสินใจลาออกมาเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอพี่คือตอนนั้นน่ะคืองงๆแบบว่า <laughs> คือไปทำเรื่องก็แบบงงๆนะแบบแล้วพี่ๆพยาบาลที่บอกเขาก็แบบงงไงว่าเฮ้ยยูลาออกได้ยังไงคือพยาบาลข้าราชการพยาบาลเนี่ย แล้วก็โดยเฉพาะแผนกที่ทำอยู่เนี่ยเป็นแผนกที่ใครก็อยากมาอยู่อะค่ะเพราะว่ามันเป็นวอร์ดที่ค่อนข้างไม่ได้หนักมากเป็นวอร์ด VIP ก็คือแบบว่าทำงานตามแบบ routine แล้วก็ดูแลคนไข้เป็นแบบเฉพาะเป็นห้องไม่ได้หนักมากแล้วก็มีแต่คนอยากมาดูแต่เราดันลาออกเพื่อไปเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่สวนทางกันมากเลยเพราะฉะนั้นน่ะก็แบบก็ตัดสินใจแบบงงๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าก็คือได้รับความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ออกทุนให้ครึ่งหนึ่งก็เลยทำให้ได้มาสร้างบารมีกับพระธรรมกายจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็ต้อง ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นนะคะตอนนี้ถ้าคือท่านก็น่าจะอยู่ที่เมืองไทยค่ะ ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจนะคะก็จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่นค่ะ สำคัญเลยค่ะแล้วก็ที่สองก็คือว่าก็คือ ด้วยความที่เราชอบนั่งสมาธิด้วยค่ะก็ตรงจุดนี้ค่ะก็ตอนแรกก็คิดว่าการเข้าวัดมาจะทำให้เราแบบได้มานั่งสมาธิอะไรเงี้ยตอนนี้ยังไม่เข้าใจคำว่าทำวิชานะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่า ทุกครั้งที่เราได้นั่งสมาธิค่ะเราจะมีความสุขและเราก็แบบว่าเหมือนกับ ทำให้เราแบบตัดขาดจากโลกภายนอกที่มันวุ่นวายอันนี้ค่ะก็เลยคิดว่าตรงจุดนี้ค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนว่า หนึ่งก็คือ ธรรมะจากครูบาอาจารย์แล้วก็การนั่งสมาธิที่ทำให้เราได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ประทับใจกับหมู่คณะนะคะที่ เวลาเรามี เรื่องแบบไม่สบายใจใช่ไหมคะก็คือ ท้อ มันก็มีบ้างเนาะของพี่เพราะว่า เราทำงานกับคนหมู่คณะเยอะนะก็มาจากร้อยพ่อพันแม่นะคะ แต่ท้อแท้ไหมไม่ท้อแท้ค่ะก็เป็นท้อเทียมค่ะแล้วก็ เมื่อมีความไม่สบายใจอะค่ะหลวงพี่ ก็มานั่งสมาธิค่ะ การนั่งสมาธิเนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะก็คือแบบมันคือใจที่เรามันว้าวุ่นเนี่ยเมื่อเรานั่งสงบสงบเนี่ยมันก็จะทำให้แบบเหมือนกับมันได้ชาร์จแบตอะค่ะ ตรงจุดนี้แหละค่ะที่เป็นจุดหนึ่งนะคะที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อสองก็คือการนั่งสมาธิที่ทำให้เราได้มีจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ว่าเราจะแบบ มีปัญหาพลั้งพลาดยังไงก็แล้วแต่นะคะอาจจะด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าทำในสิ่งที่แบบว่าแบบ นึกว่าแบบถูกแต่มันไม่ถูกมันไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลวงพ่อท่านก็ให้โอกาสลูกๆเสมอค่ะ ตรงนี้ก็คือคิดว่าไม่มี ต้องบอกว่าไม่มีบริษัทใดหมู่คณะใดที่เหมือนกับ การสร้างบารมีของหมู่คณะเราค่ะ ตรงจุดนี้ก็เลยคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรายังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็เป้าหมายที่คิดไว้นะคะที่ตั้งใจว่าที่มาอเมริกาเนี่ยค่ะก็หนึ่งก็คือตั้งใจจะมาเรียนภาษาค่ะเพราะคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็นภาษาหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เราช่วยงานพระศาสนาได้ค่ะก็ นึกถึงคำพูดหลวงพ่ออยู่ ประโยคนึงที่ท่านบอกว่าอาคารคุณยาย100 ปีนะคะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆ UN ที่จะเป็นรวม สหประชาชาติทุกประเทศนะคะที่ต้องการการแสวงหาความรู้ภายในหรือการทำสมาธิหรือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ย จะมาที่นี่ค่ะก็เลยตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่อยากจะมา ศึกษาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะก็คิดว่าถ้าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็น่าจะได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเราได้มาตรงแหล่งของการเรียนภาษาอังกฤษโดยตรงเนี่ยเราน่าจะได้มากขึ้นนะคะและคิดว่า ก็คือ ในชีวิตนี้นะคะก็คือก่อนที่จะหลับตาลาโลกนะคะเป้าหมายคิดก็คือเข้าถึงพระธรรมกายในตัวให้ได้ค่ะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้ให้โอกาส ลูกได้มาสร้างบารมีนะคะทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์ภาคพื้นทุกๆรูปนะคะที่ได้เมตตานะคะให้โอกาสได้มาสร้างบารมียังต่างแดนในประเทศอเมริกานี้นะคะโดยเฉพาะ หลวงพี่พระครูวิรัตนะคะแล้วก็หลวงพี่พระครูวินัยทรปิยะปิยวัจโกค่ะที่ ก็ให้โอกาสได้มาสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายบอสตันแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่ได้สนับสนุนแล้วก็ ให้กำลังใจ ในการสร้างบารมีนะคะในทุกๆครั้งนะคะที่ เราได้มาสร้างบารมีนะคะไม่ว่าจะไปสร้างบารมีที่ไหนก็แล้วแต่นะคะก็มีหมู่คณะของเราค่ะที่คอยให้กำลังใจกันนะคะเสมอมา แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่กำลังใจจากส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะก็จากคนรอบข้างเนี่ยก็มีส่วนสำคัญแต่ก็เป็นเพียงส่วนเพียงไม่ได้ มาก แต่กำลังใจที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจจากตัวเราเองค่ะ ที่จะเกิดกำลังใจจากตัวเราเองได้ก็คือกำลังใจจากการนั่งสมาธิอันนี้เห็นกับตัวเองเลยค่ะฉะนั้นก็อยากจะ ฝากทุกๆท่านนะคะแล้วก็ ถ้าเรา เกิดความท้อแท้ไม่สบายสบายใจยังไงค่ะก็ให้เปิด YouTube หลวงพ่อหรือฟัง เสียงเพลงจากของวัดก็ได้ค่ะหรือฟังธรรมะอะไรก็ได้นะคะให้ใจเราได้สบายขึ้นและที่สำคัญนะคะอย่าขาดการนั่งสมาธิทุกวันค่ะอันนี้เลยค่ะสำคัญที่สุดค่ะ ค่ะก็กราบอนุโมทนาบุญค่ะ